สวัสดีค่ะ แอดมินฟ้านะคะ มาพบกับคลิปนี้กับตัวเลขแนวทางเลขทดลองออกผลสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย งวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 2567 คลิปนี้เป็นเพียงการนำเสนอตัวเลขทดลองออก ย้ำ เป็นแนวทางเลขทดลองออก โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจ ขณะนี้พร้อมแล้ว จะทดลองออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 2567
ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคละกัน เมื่อท่านประธานกรรมการเห็นว่าคละกันดีแล้ว จะกดออกสัญญาณ เพื่อให้กรรมการออกรางวัลยกคันยก เปิดช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงที่รองรับด้านหน้า และเจ้าหน้าที่จะนำลูกบอลที่ได้มาเปิดตลับทึบแสง เพื่อแสดงหมายเลขต่อไปค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่1รางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่1เลขที่ออก
202 202 ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลเลขหน้า 3 ตัวครั้งที่ 1 เลขที่ออก 202
หน้า3ตัวครั้งที่2รางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่2เลขที่ออก
7 6 7 7 6 7 ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลเลขหน้า 3 ตัวครั้งที่ 2 เลขที่ออก 7 6 7
หน้า3ตัวออกไปครบแล้วค่ะ ต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้าย3ตัว2ครั้ง เงินรางวัลรางวัลละ 4,000 บาท รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่1พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่1 รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่1เลขที่ออก
272 272ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่1เลขที่ออก272
ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใดออกรางวัลเลขท้าย3ตัว รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2เลขที่ออก
809 809ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2เลขที่ออก809
ตัวออกไปครบแล้วค่ะ ต่อไปนะคะจะทำการออกรางวัลเลขท้าย2ตัว1ครั้งค่ะเงินรางวัลรางวัลละ 2,000 บาท พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้าย2ตัว รางวัลเลขท้าย2ตัว
งวดประจำวันที่1กรกฎาคม 2567
เลขที่ออก
95 95ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลเลขท้าย2ตัวงวดประจำวันที่1กรกฎาคม 2567เลขที่ออก95
รางวัลเลขหน้า3ตัวรางวัลเลขท้าย3ตัวและรางวัลเลขท้าย2ตัวออกไปครบแล้วนะคะต่อไปค่ะจะทำการออกรางวัลที่1นะคะเงินรางวัลรางวัลละ6ล้านบาทรางวัลข้างเคียงรางวัลที่1มี2รางวัลเงินรางวัลรางวัลละ 100,000 บาทค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่1นะคะลูกบอลหมายเลขทั้ง6หลักตกลงที่รองรับเรียบร้อยแล้วค่ะจากนั้นนะคะเจ้าหน้าที่จะนำภาชนะโปร่งใส ไปรับลูกบอลหมายเลขจากท่านประธานกรรมการค่ะ
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขอเตือนประชาชนอย่าหลงเชื่อมิจฉาชีพนำเสนอขายสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกรางวัลในราคาที่ต่ำกว่ามูลค่าจริงเพราะตามข้อเท็จจริงแล้วไม่มีใครยอมเสียเปรียบนำเงินรางวัลที่มีมูลค่ามากกว่าไปแลกเปลี่ยนกับการขายต่อที่ได้มูลค่าต่ำกว่าโปรดอย่าหลงเชื่อไม่เช่นนั้นท่านอาจสูญเสียทรัพย์สินเป็นจำนวนมากครับ
เมื่อกรรมการออกรางวัลทั้ง 6 ท่านเสี่ยงลูกบอลครบแล้ว ต่อไป เจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายในเพื่อแสดงให้ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้ง 6 หลักค่ะ ขณะนี้นะคะพร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้ว รางวัลที่ 1
งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2567 เลขที่ออก 7 1 6 4 2 6 7 1 6 4 2 6 ต่อไปเป็นการอ่านทานผลการออกรางวัล งวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 2567 รางวัลที่ 1 716 426 รางวัลเลขท้าย 2 ตัว 95 เลขหน้า 3 ตัว 202 และ 767 รางวัลเลขท้าย 3 ตัว 272 และ 809 รับชมคลิปนี้จบแล้ว แอดฟ้าขอให้ทุกท่านโชคดี ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ รางวัลที่ 1 2 3 4 และ 5 รางวัลเลขท้าย 2 ตัว รางวัลเลขหน้า 3 ตัว และรางวัลเลขท้าย 3 ตัว ขอให้ทุกท่านโชคดี ถูกหวยรวยๆไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมแนวทางค่ะ